ดีกัน นะครับนานๆเจอกัน ที่หนึ่งนะครับ การมื้อนี้ก็ช่วงบ่ายๆเนาะครับ อากาศก็แจ่มใสดีครับออกจะร้อนหน่อยๆนึงเนาะครับกลางวัน จะหนาวเนาะครับช่วงนี้ไอ้กลางวันจะร้อนเนาะครับขออภัยนะครับแต่ตอนเช้าๆนี่จะหนาวเนาะครับ แต่มื้อนี้เดี๋ยว นานๆเที่ยเนาะครับมาเบิ่ง พามาเบิ่งนี่ครับไอ้ พืชอายุสั้นเนาะครับที่เราปลูกในหน้าแล้งเนาะครับ ที่เป็นรายได้ หลักๆในตอนนี้เนาะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งวิธีการปลูกวิธีการดูแลเนาะครับ ก็บ่ได้มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับแต่ก็จะอธิบายไปนำเนาะครับ เพราะว่า เป็น รายได้สำคัญเนาะครับในหน้าแล้งนี่เราจะมีรายได้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเนาะครับ ก็พอได้ใช้เนาะครับ กับการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานทั้งต้นไม้ยืนต้นแล้วก็ ไม้ผลแล้วก็ พืชอายุสั้นเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนเล็กๆนำกันเนาะครับ นะครับจะเป็น ไร่นาเนาะครับ ที่เราได้ทำการไถพรวนไว้แล้วก็จะบ่ปั่นเนาะครับแล้วก็ปลูกเลยเนาะครับ นี่จะเป็นนี่ครับ จะเป็นสวน ก็บ่เป็นสวนนะครับเป็นฝรั่ง บนคันนานะครับ จะมี นู่นนะครับที่ห่อไว้เนาะครับออกลูกดกมากเนาะครับ เป็นชุดแรกของปีเนาะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกไปเนาะครับเพิ่งปลูกได้ประมาณสองเดือนเนาะครับนี่ มาเนี่ยกัดกินใบเพียบเนาะครับแต่ว่าก็ปล่อยเขาเนาะครับเพราะว่าทั้งสวนจะบ่ เน้นการใส่ยาเนาะครับ ใส่ยาฆ่าแมลงใส่ สารเคมีเนาะครับใส่ก็ใส่แต่ปุ๋ยเคมีเนาะครับ นี่ครับสภาพ ต้นฝรั่งเป็นฝรั่งกิมจูเนาะครับ ต้นนี้อายุหกเดือนเนาะครับนี่ ก็ไว้ลูก พอสมควรเนาะครับ ครับลงมาจะเป็นแปลงพืชอายุสั้นเนาะครับนี่จะเป็น เป็นแตงนะครับแตงขี้ไก่น้อยที่หมดอายุแล้วนะครับหมดรุ่นแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นแตงนะครับ ต่อมาเขาจะ นี่ครับคั่นด้วยถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับยาวถึงนู่นนะครับสุด ก็ ถือว่างาม พอสมควรนะครับ ก็เริ่ม จะออกฝักนะครับ ออกฝักเล็กๆแล้วนะครับอีกบ่เกิน สามสี่ มือเขาก็จะได้เก็บ ก็ ต้องเอาไปจำหน่ายนะครับเพราะว่าปลูกไว้ค่อนข้างจะเยอะกินบ่ทันนะครับ นี่ครับจะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับ ที่ปลูกได้ประมาณเดือน เดือนเศษๆแล้วนะครับนี่ครับข้างสองเมตรนะครับ ใส่ข้างตะไคร้นะครับสองเมตร เครือของเขาจะดึงนะครับจะทิ้งน้ำหนักน้ำหนักลงมานะครับขออภัยนะครับ ครับย้อนเลยครับเหลืออยู่ประมาณ เมตรเจ็ดสิบนะครับ หรือเมตรแปดสิบนะครับ ครับสวนถั่วเฮานะครับครับบรรยากาศยามบ่ายนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ก็จะปลูก ยังไม่ถึงเดือนนะครับนี่ปลูกไม้นะครับเป็น สอง สองสองร่องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับนี่ยังบ่ได้ เอา เที่ยเขาขึ้นข้างนะครับมี เอาขึ้นบ้างแล้วนะครับ เขาจะ วิธีการปลูกนะครับ ให้งามนะครับถั่ว ก็บ่ยากนะครับ ก็ อยากปลูกหยังให้งามนี่เขาต้อง ใส่มีวัตถุอินทรีย์นะครับรองพื้นเขานะครับ ใส่ขี้ขี้งัวนะครับรองพื้นตอน เหน็บเมล็ดลงไปนะครับก่อนเหน็บเหน็บเมล็ดลงไปแล้วก็ พอเขา ได้แตกใบจริงมาจาก ใบสองใบนะครับเขาจะใส่ ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับ นี่ครับกำลังแตกยอดสวยงามนะครับนี่มีแมลง กัดกินใบนะครับ ก็ปล่อยไปนะครับเพื่อนร่วมโลกนะครับ เขาก็ว่าทำให้เขาเสียหายอย่างขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ ก็จะได้เอามาขึ้นข้างนะครับ ข้างใส่ตะไคร่นะครับเพราะว่าง่าย ทุกครั้งเนาะครับจะปลูกแถวเดียวนะครับแต่ ข้างนี้จะปลูกเป็นแถวคู่เนาะครับใส่ข้างเดียวแถวคู่เนาะครับ ครับ เขาจะใส่ ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าเนาะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะครับ ให้เขาอาทิตย์ละ หนึ่งครั้งเนาะครับเห็นงามแบบนี้เนาะครับ เป็นถั่วฝักยาวพันธุ์ลำน้ำพองสองนะครับ ครับกำลังเล็กๆอีกสามสี่วันนะครับก็ได้เก็บนะครับ หวีให้ทีละ หนึ่งช้อนกาแฟเฮาเนี่ยครับหนึ่งช้อนชานะครับให้ ทุกอาทิตย์เนาะครับ ให้น้อยๆเนาะครับแต่ว่า ให้บ่อยๆนะครับ ก็เขาจะปลูกเป็นรุ่นไปเนาะครับปลูก ปลูกหยังเขาจะปลูกเป็นรุ่นไปเนาะครับครับเดี๋ยวกลับภาพให้เบิ่งนะครับ ครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเมตรเนาะครับ สองหล่องเนาะครับ จะเขาปลูกหยังเขาจะปลูกเป็นรุ่นเนาะครับรุ่นนี้เมื่อแล้วเขาจะเก็บรุ่นนี้เนาะครับ แล้วก็เขาจะปลูกใหม่อีกเนาะครับ อีก มื้ออื่นนะครับหรือวันมะรืนเขาก็จะปลูกอีกร่องหนึ่งนะครับ บนคันนานะครับฝรั่ง แล้วก็จะมี บวบงูเนาะครับ ครับบวบงูปลูกตั้งแต่ ก่อนเกี่ยวเขาเนาะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงครับปลูกไว้ ยังได้เก็บขายอยู่ทุกวันเนาะครับ สำหรับบวบงูเนาะครับเป็นพืชที่ มีอายุยาวนานมากเนาะครับก็น่าปลูกไว้เนาะครับ ตอนแรกก็จะปลูกไว้กินเนาะครับมันก็ กินบ่ทันเนาะครับก็ได้เก็บขายนะครับนี่ฝรั่งกิมจูเนาะครับ ขั้นนี้คือขั้นที่ดันไม่เนาะครับเพราะว่า ปลูกไว้สิบกว่าต้นเหลือรอดแค่ หนึ่งสอง สามแล้วก็สี่ต้นเนาะครับมุมนั้น เพราะว่ามัน ต่ำเนาะครับขั้นหน้าต่ำเนาะครับก็จะ น้ำเขาจะขังและชื้นเลยเขาตายเนาะครับ ก็ได้ปลูกเสริมเนาะครับ นี่ครับ อาจจะย้อนเสียงน้อยนึงนะครับปลูกเสริม เขาก็จะมีคาเนาะครับ ขั้นกลางต้นฝรั่งตลอดเนาะครับ นี่ครับ คาที่ปลูกใหม่เนาะครับ เพราะคานี่ก็เป็น ขายดีเนาะครับ บ่พอขายเนาะครับคาเนาะครับ เดี๋ยวจะมา ถ้าพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับวันประโยชน์ของคานะครับ นี่ครับจะเป็นแตง ขี้ไก่น้อยนะครับ แตงกวาเล็กนะครับสี่แถวนะครับ ก็ยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ เขาก็จะปลูกหลายๆอย่างนะครับผสมผสานกันเนาะครับ นี่ครับจะปลูกเป็นรุ่นนะครับเพราะรุ่นนี้ รุ่นนี้เก็บแล้วนะครับ ก็จะมีอีกสี่แถวนะครับนี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับ ครับ ปลูก หลังกัน สองอาทิตย์เนาะครับนี่ครับก็จะยาวไปนู่นเนาะครับ เก็บรุ่นนี้แล้วนะครับ ก็จะ ไม่เก็บรุ่นนี้ต่อเนาะครับ เป็นการเฮ็ดแบบบ่ให้ขาดเนาะครับ แต่อย่าปลูกเยอะนะครับ มัน ขายยากเนาะครับ มันพอผลผลิตเขาเยอะมันการขายมันก็จะยากขึ้นเนาะครับ เขาก็ปลูกน้อยๆเนาะครับแต่ว่าได้เก็บทุกวันเนาะครับ ปลูกอย่าให้ขาดเนาะครับ นี่ครับ ตัวรุ่นใหม่เนาะครับ จะยาวไปนู่นเนาะครับ เป็นรุ่นที่สอง นี่นะครับ การเฮ็ดเกษตร แบบผสมผสานแล้วก็มี พืชอายุสั้น ไว้ให้ ขายเนาะครับ กินบ่ทันเนาะครับ ปลูกขนาดนี้มีแต่ขายก็ไล่ได้ ถ้าแตง แถวสี่แถวนี่ออกก็ ไล่ได้อยู่ประมาณเฉพาะแตงนี่สามถึงสี่ร้อยบาทเนาะครับต่อวันเนาะครับ ก็จะบวกทั่วเข้าไปอีกเนาะครับแต่ทั่วก็ได้เก็บพร้อมกันก็จะ บวกเพิ่มเข้าไปอีกเนาะครับก็เป็นรายได้ในหน้าแล้งของ คนเฮ็ดสวนเนาะครับ ก็จะมีฝรั่งกิมจูเนาะครับอยู่ด้านโน้นเนาะครับ เก็บขายตลอดครับออกตลอดปีเนาะครับ พาพี่น้องมาอัปเดตสวนนะครับ สวนเล็กๆนะครับ สำหรับของช่องนะครับช่องชุมพลคนรากหญ้านะครับบ่ได้ นานๆจะได้เฮ็ดคลิปเนาะครับเพราะว่ายากภารกิจนี่แหละครับ เรื่องของ การเฮ็ด พืชอายุสั้นนะครับก็ปลูกง่ายๆครับไม่ต้องปลูกยาก ระยะห่างนี่ของหลุมนี่หกสิบเซนเนาะครับ นี่ครับ ท่านใดที่ชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ชุมพลคนรากหญ้ากะ ขอสวัสดีครับ